ไงกุ๊บไงกุ๊บ ดูค่ะวิ่งตามกล้วย ตัดทองนิ่งเลยเปาๆ ดูทำนะคะ ไปแล้ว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  หลบหลบ
ครับดิ
สวัสดีค่ะ
ครับ
โอ้โห
ครับดิครับ ดีเอาเสียงดิ
โอ
ไม่เอาหวานหวาน้ หวานหวานอุ้ย เอาหวานหวานก่อน ปวดคุณแม่คนนี้
สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะคะ
มามามา มามามา มามามา
ขี้อ่อน
มา เอาเสียงโชว์แม่แม่หน่อยก่อนเสียงให้ดีเอา
มานี่ดีๆหน่อยนี่โอ้ยออกจากโต๊ะหน่อยแล้ว
เสียงให้ดีเอา เสียงให้ดีเสียงเอา ดีๆไม่เอายาว
เสียง
ยาวยาวอุ้ย
เสียง
ไม่ยาวยาวเร็วๆเอาเสียงดี
เสียงแจ๋วมากเลยนะคะแม่
เสียงดีเสียงรอเสียงรอเสียงใสมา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 เปลี่ยนมาก่อน
เสียงหล่อๆใสๆแล้ว
ไปแล้วไปแล้วหิวน้ำบ่
เอาน้ำให้ผมกินนะกล้วยก็ได้เอาไปให้แม่ผมกินน้ำหนันยกมาเด้อเปล่าๆ
ไปกินกล้วยนะไปกินกล้วยก่อนจะมาเรียนต่อ
แล้ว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  เอาไปให้แม่กันเด้อไปให้แม่กันเด้อ
เอาใส่เบอร์ระบบ มามา
แล้ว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 ป๊าป๊าแล้วแล้วเอ้ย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  ไงกุ๊บไงกุ๊บ ดูค่ะวิ่งตามกล้วย ให้ผมกินน้ำแน่โอ้ย
เออ
หล่อหล่อเอาเสียงอีกเสียงอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยโอ้ยท่านแม่มาเนาะ
โอ้
ท่านแม่มาเนาะโอ้
ฮึบ โอ
ยคุณแม่
้ เฮีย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 นาน
ฟินมากนะ
โอ้กินทีละเป็นหวี
กินทันแม่ไหมเต้า
คุณนะคุณนี่ กินตามเนี่ยนี่คุณนะคุณนะหยุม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 
เอาแย่งกันแล้วแม่กับลูก โอ้ยกินทีละสองลูกเลยเหรอมิ่ง
ดึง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 นี่อีก เบิด
เฮ้ยหมดซะเนาะโอ้ยโอ้ยหมดปะหมดปะ
เบิดจ้อยเรียนอยู่
โอ้โห
เก็บมาเก็บมาเก็บ
ย หมดแล้วครับพ่อไปเอามาอีกแน่เฮ้ยผมอุตส่าห์เล่น ตามแม่โอ้ยได้กินหน่อยเดียวนึง
อุตส่าห์ว่าจีท่าน อุตส่าห์ว่าจีท่าน
<laughs> กินทีละนิดนะคะกินไปเรื่อยๆนะคะ
มามาพี่มามาถอยถอย ถอยมามา ถอยมาพี่ถอยไปถอยไปอีกถอย ถอยไปเอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
หนาวไหมมิ่งหนาวไหม
ขึ้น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 
โอ้โหแทงอีกแล้วเอาแทงเข้าไป
ยึบ
เอาแทงเข้าไป
เอา นั่งลงนี่ครับแล้วละเยี่ยม เยี่ยม
โอ้โหดูค่ะแม่
คุณ นะ มา
ดูรอย
นี่แหละ
ติดฟัน
ชึบชึบอยู่
ติดขนมครกเลยน่ะเห็นไหมนั่น
เสียงเอา เอาลงนี่
นั่งนั่งรอๆน่ารักน่ารักขี้อ้อนแล้ว
เอา เอาลง
เออ
เอาลงนี่กัน
เฮ้ย
เอาลงนี่
ดูค่ะแม่
เว้ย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 เดี๋ยวจะ
<laughs>
คุณนะตั้งรักอีกเนี่ยนะ เว้ยพาตั้งรักพูดนะ
อู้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  โอ้ยหักแท้ๆละ
มา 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 มาเอานั่งลงนั่งลง
นั่งนั่งตากแดดแล้วอุ่นๆแล้ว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 
นั่งลง นั่งลง นั่งนั่ง
นั่งตากแดดแล
นั่งลง้
วนั่งนั่งนั่งใครจะกินกล้วย
ไปแล้วตะเลือนแล้วตะเลือนแล้วตะเลือนแล้ว
ใครจะกินกล้วยแล้ว
เข้าป่าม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 าพี่มาพี่มาพี่ เอาเอามามา มาพี่ เอา
เดินหาอะไรก็ไม่รู้นะแม่
ไปอะไร ไปอย่างเดียว มามาคุณนะคุณนะเบิ่งมือเพิ่น ชนต้นไม้นี่เป็นรอยหมดเลยคุณนะ หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วตั้งรั้กแล้ว
โอ มิง มิ่งหายครับมิ่งหาย มิ่งหายก็ไม่เห็นมิ่ง
มีใครเห็นบ่ มีใครเห็น
มิ่งหาย
มามาพี่มาพี่
ใครจะกินกล้วยเลยมานั่งอ้อนก่อนเร็ว
มาพี่มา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  มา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 
ดูท่าทางดิ
มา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 
ฟาดงวงฟาดงางเดี๋ยวก็ฟาดงวงฟาดงางนะคะแม่ <laughs> ไปแล้ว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 
เดี๋ยว ดี เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวดิ ดีเอา เดี๋ยวมันหวาน
ตลกจริงๆเลยมิ่ง
มันหวานก่อน
ทำท่าอะไรก็ไม่รู้นะคะแม่
เอาเสียงมันหวานเสียง
เออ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 
เอาเสียงมันหวาน
โอ้โห
มันหวานกว่านั้นดี เอา โอ้ยเนาะ เจ็บป่ะ คุณน่ะ
โอ้โหดูแม่ดูค่ะแบบ โอ้โห แบบว่าหุ่นแบบ อวบอั่นจังเลยมิ่ง
กลับไปขึ้นเหรอพุ่นคุณแม่บอกกล้วยเบิดไปเอามาไหมแบบฉันคุณแม่บอก ไปเอามาเลยไปแล้วไปแล้วไปเดี๋ยว เด็กกัน
โอ้โอ้โอ้ อิ่มไหมคุณแม่ เดี๋ยวเติมให้เรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเติมให้เรื่อยๆไปแล้วเป๋าไปแล้วจะไปใส่นั่นหัวหน้าหัวหน้าหัวหน้า เอารถเข็นก็อยู่แบบนั้น รถเข็นแม่เล็กกี้ทำไมเป็นแบบนั้น
คว่ำรถคว่ำ
<laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ รถเข็น เท่ๆนะคะ จากคุณแม่เล็กกี้ อังกฤษนะคะ
เอ๊ะอย่าไปดึง
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
เดี๋ยวนะ
อ้าวนั่งแล้วนั่งแล้ว
เฮ้ย
เก่งมากเลยเสียงนี่
เอา
โอ้ยแฉบครับ
เบื้องทางนั่งกิน
โอ้ยแฉบหลายหลายครับ
ยกขาขึ้นน้ำยกสูง
โอ้โห
ดีๆ เอา
เอา
เห็นอย่างนั้น
เอา
ลูกแล้ว เอานั่งลงดีนั่งลงนั่งลงกันนั่งลง นั่งลงดินั่งลง นั่งดี นั่งลง เดี๋ยวมีดิ
โอ้ยดูยางขนาดยางรถทางนี่เห็นบ่ อันนี้ยังเป็นรอยนะคะเป็นรอยอะไรนี่
รอยจิ้มใครจิ้มกู
ใช่ไหม
แมน
โอ้
รอยจิ้ม
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอา
เบิ่งเอางัดเข้าไปเอางัดเข้าไปอุ้ย
เอา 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 พูดมา
ผู้ใดครับพ่อ ผู้ใดครับ หน้าเพิ่นก็ยาวขึ้นใหญ่แต่ครับพ่อ เอ้
ดีเสียงดี
ย
เอา เดี๋ยวเนี่ยมามามาพี่มาพี่มาพี่ มามา มาเด้อมาเด้อโอ้ย
เอาถอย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 
เอา นั่งลง
เอ้ยอยากนั่งตัก
นั่งลงดิ
เอ้ยให้ผมนั่งตักนะ
นั่งลงดิ นั่งลง เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่อนนี่ยังถึงมาทับกู นั่งลง
พ่อเปาหลอดทองนิ่งเลย
เอาเอา
หลอดทองนิ่งเลยพ่อเปา
เอา เอา
<laughs> ดูทำนะคะ
เอา
อยากอ้อนนะคะแต่ว่า ไม่ดูส่วนตัวเองเลยนะคะ
นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลงกัน
ถ้าทับพ่อเปานี่เบนแน่ๆเลย
นั่งลงนั่งลง เบิ่ง
<laughs>
เบิ่ง
ดูรอยเพนนอนน้ำลายยืดแม่แม่แม่ดูค่ะ
นี่
<laughs> ดูรอยนะคะนี่เอ้ย
นอนละลายไหล
<laughs>
ไปกันเลยมิ่ง
เอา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  ไปแล้ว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  พ่อเปาสิไปใส่ให้ผมอ่อนกันนี่ให้ผมนอนทับกันนี่ บ่ไปดอกบ่ไปดอก <laughs> ไปแล้ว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  โอ้ยหลบหลบ เปา หางชี้ด้วยนะหางชี้ด้วยนะคะแม่แม่ดู เอาอย่ามานั่งของผมเปานี่ นี่ของผมนี่นี่ หางชี้ค่ะแม่แม่ดูอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอา เอ้ยเอ้ย จะเล่นพอแล้ววิ่ง โอ้โห ของผมนี่นี่ ของผมนี่นี่วิ่งมา ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
เอานั่งรับ นั่งรับ
ที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
โอ้
โอ้ยเราชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เอายัง